เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการขอบคุณพระเจ้านะครับ ซึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เป็นวันขอบคุณพระเจ้าของทาง ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราเรียกว่า Thanksgiving ในทางยุโรปเนี่ยเขาก็มีวัน Thanksgiving เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันเป็นคนละวันกัน เมื่อเราเรียนรู้ตรงนี้เราเห็นครับว่า ขณะที่เรากำลังทำงานเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่เข้ามาแล้วดูดพลังเราไปเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งก็ดีนะหรือว่าความ เจ็บปวดกายใจก็ดีหลายหลายสิ่งหลายอย่างครับทำให้เราเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นแก้วน้ำที่มันพร่อง นะครับ แก้วน้ำบางแก้วนะครับวางอยู่บนรถสปอร์ตนะฮะเวลาวิ่งไปวิ่งไปเนี่ยมันก็พร่องน้อยแต่ถ้าวางอยู่บนหลังรถบรรทุกหรือหลังรถสิบล้อเนี่ยมันก็จะพร่องเยอะ นะครับ ผมอยากจะหนุนใจครับว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าแห่ง บุคลากรทางสาธารณสุข เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าของเราเนี่ย รักษาโรค เรียกคนตายให้ฟื้น หลายๆอย่างที่พระเจ้าได้ช่วยดูแล โดยเฉพาะยิ่งพระเยซูคริสต์ที่ได้เสด็จในโลกนี้เราเห็นว่า พระราชกิจของพระองค์โลกนี้เนี่ยนะฮะครอบคลุมในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย หลายปีก่อนมีพยาบาลคนหนึ่งครับ ทำงานอยู่ในหอพักผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู พยาบาลท่านนี้เธอต้องดูแลผู้สูงวัยคนหนึ่งซึ่งหมดสติ จากอุบัติเหตุร้ายแรง ทุกวันเนี่ยพยาบาลคนนี้จะต้องเข้ามาทำความสะอาดร่างกายของผู้ป่วยที่ที่หมดสติไม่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 รู้สึกตัว นะครับต้องเปลี่ยนสายให้อาหารนะ พูดคุยกับเขาแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ยินหรืออาจจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำแต่มีวันหนึ่งครับหลังจากผ่านไปสองเดือนผู้ป่วยคนนี้ เริ่มรู้สึกตัว แล้วก็ลืมตา แล้วก็น้ำตาไหล ผู้ป่วยคนนี้พูดช้าๆกับพยาบาลท่านนั้นบอกว่าขอบคุณที่ไม่ลืมผมขอบคุณที่ปฏิบัติต่อผมอย่างดี ขอบคุณที่คุยกับผม ผมรู้สึกว่าผมยังมีค่าแม้ว่าตัวผมจะขยับไม่ได้ตอบสนองไม่ได้ก็ตาม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นจริง ในวันนั้นนะครับพยาบาลท่านนั้นเนี่ย ก็บอกกับตัวเองบอกว่า ฉันรู้เลยว่านี่คือเหตุผล เหตุผลหลักเลยที่ฉันที่ฉันยังอยู่ในวิชาชีพนี้ เป็นเหตุผลหลักที่ฉันยังยังอยู่ในวิชาชีพนี้ไม่ใช่เพียงแค่ให้การรักษาแต่จะส่งต่อความรักความห่วงใยไปถึงผู้ป่วยด้วย พอดีคนนั้นเป็นคริสเตียนนะครับ เขาเลยบอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะให้ผู้คนรู้ว่าพระเจ้าห่วงใยเขาด้วยผ่านทางตัวฉัน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถาบันของพระเจ้าสะท้อนให้เราเห็นว่างานของบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขนั้นไม่ใช่แค่การรักษาโรคให้หายเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการสะท้อนความรักของพระเจ้า และเมื่อเราสะท้อนความรักของพระเจ้านะครับทุกครั้งเลยที่เราจับมือผู้ป่วยให้กำลังใจผู้ป่วยทุกคำหนุนใจการบีบมือผู้ป่วยนะครับการเขย่าตัวผู้ป่วยการแตะตัวผู้ป่วยเบาๆเนี่ยมันเป็นการปลอบใจ มันนำมาซึ่ง ความรู้สึกอบอุ่นมากๆรอยยิ้มให้กับผู้ที่สิ้นหวัง เป็นอะไรที่พวกเขาต้องการจากพวกเรา ด้วยเหตุนี้ครับจึงนำมา ถึงคำคำหนึ่งว่า เราทั้งหลายเป็น มือของพระเจ้าที่สัมผัสหัวใจของมนุษย์ได้ เราทั้งหลายเป็นมือของพระเจ้าที่สัมผัสหัวใจของมนุษย์ได้ ในวันขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเราอยากจะรู้ ว่าพระเจ้าต้องการให้เราขอบพระคุณพระองค์เป็นการเตือนว่าการขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนทัศนคตินะครับ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดที่มีต่อความเหน็ดเหนื่อย ที่มีที่มีต่อความลำบาก สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับอันนี้คือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็น caregiver ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าได้ทรงมอบภารกิจแห่งการ ดูแล ให้กับพวกเราทั้งหลายทุกคน เรารู้นะครับว่าพวกเราทั้งหลายเป็น caregiver งานแห่งการดูแลนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ดูแลชีวิตแต่เป็นผู้ร่วมงานของพระเจ้าเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเป็นมือแห่งพระเจ้าที่กำลังสัมผัสหัวใจมนุษย์อยู่ เพราะฉะนั้น ในโรงพยาบาลของเรา ก็มีทั้งเสียงร้องไห้มีทั้งเสียงหัวเราะนะครับ เสียงเครื่องมือ และก็เสียงคำอธิษฐาน และโรงพยาบาลของเราเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและเป็นสถานที่แห่งพระคุณของพระเจ้า เป็นสถานที่แห่งพระคุณของพระเจ้าเพราะว่าทุกครั้งเลยนะครับที่มีคนป่วย ก็จะมีคน ที่ยื่นมือเข้าไปดูแล ทุกครั้งเลยที่มีใครเหนื่อย ก็จะมีคนที่ไปอยู่ใกล้เพื่อประคับประคอง ทุกครั้งเลยที่มี คนใดก็ตามที่มีความเจ็บปวด บาดเจ็บทางกายก็ดี ถูกหักหลังนะครับก็ดีหรือ พบกับคนที่ไว้ใจยากนะครับ ทำให้เกิดความขมขื่นทำให้เกิดความเหนื่อยใจทำให้เราเสียพลังไปเยอะ แต่ผมอยากจะบอกว่าเคล็ดลับ ก็คือต้องขอบคุณพระเจ้า เคล็ดลับต้องขอบคุณพระเจ้า ที่โบสถ์ผมก็มีการปรับปรุงก่อสร้างเล็กๆนะครับ มีวันหนึ่งผมก็เดินเข้าไปตรวจงาน ด้วยความไม่เห็นเชือกที่เขาขึงไว้ตรงบริเวณ สูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ สองสาม นิ้วนะ ผมก็สะดุด เชือกเส้นนั้นนะครับเหมือนกับมีคนเอามือมาจับที่เท้าผมแล้วผมก็เดินไปด้วยความรวดเร็วปรากฏว่าก็เรียกว่าล้มทั้งยืนผมไม่เรียนประสบการณ์ครั้งแรกว่าล้มทั้งยืนเป็นยังไงขอบคุณพระเจ้านะครับมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรขอบคุณพระเจ้ามีไอ้ฟกช้ำดำเขียวนั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ก็คืออะไรครับ สิ่งนี้เรียกว่าผมว่าขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่ผมไม่ได้ล้มไปในกองไม้ที่เขากำลังเลื่อยออกมาแล้วมีตะปูโผล่มานะครับทุกๆไม้ทุกๆชิ้นเลยที่มีตะปูโผล่มาเนี่ยอยู่ข้างๆผมเนี่ยไม่เกินฟุตหนึ่ง ถ้ามือผมเนี่ยไปพาดถูกปุ๊บเนี่ยนะ ก็คงจะเหมือนกับตะปูมันจะทิ่มแน่แน่นอน พอผมเปลี่ยนมุมมองว่าใครเป็นคน เอากองไม้มามาทิ้งไว้ที่นี่ วงเล็บวะ ใครเป็นคนผูกเชือกเส้นนี้ ซึ่งมันอันตรายกับคนเดินทางตรวจงานวะ ท่านเข้าใจไหมครับว่าความโกรธเนี่ยมันมีเยอะ และเมื่อเราโกรธเนี่ยนะครับเราก็โทษคนนู้นโทษคนนี้นี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับผม หยุดนิ่งสักพักหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าขอบพระคุณพระเจ้าเนาะที่ ที่ให้ผมล้มและไม่เป็นไร มันจะฟกช้ำดำเขียวไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองอายุมากกว่าผมเนี่ยนะถ้าล้มไปเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดกระดูกก็ได้นะ เปลี่ยนเบ้ากระดูกก็ได้นะถ้าเข้ามาตรวจงาน อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนมุมมองความคิดว่าเราจะต้องสงสารตัวเองเราแทนที่จะโกรธคนอื่น เราต้องขอบคุณพระเจ้า สิ่งหนึ่งครับ ที่ผมอยากจะหนุนใจว่า ทำไมเราต้องขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าการขอบคุณพระเจ้านั้นเป็นการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อสิบสี่บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ ถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ยังล้างเท้าของพวกท่าน ท่านก็ควรล้างเท้าของกันและกัน การล้างเท้านั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูได้สอนให้สาวกให้ล้างเท้าซึ่งกันและกัน การดูแลคนอื่นนะครับไม่ใช่ดูแลแค่เรามีวิชาชีพหรือแบบอาชีพในการดูแลคนอื่นแต่มันเป็นพันธกิจ เป็นพันธกิจเป็นภาระใจนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ ล้างเท้าให้คนอื่นได้ซึ่งเป็นภาพของการดูแลที่ต่ำต้อยแต่มีคุณค่าสูงเป็นการทำงานเนี่ยนะครับในโรงพยาบาลจึงเป็นการรับใช้พระเจ้าไม่แพ้การเทศนาที่โบสถ์ไม่แพ้ คนที่มีความรู้สูงในการที่จะสอนหนังสือในอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรืออะไรต่างๆวิชาชีพอื่นๆเราไม่ได้แพ้ใครเลย การดูแล ทุกๆการดูแลที่มีความรักนะครับ มันก็คือการล้างเท้าในยุคปัจจุบันนี้ พระเยซูทรงล้างเท้าสาวกพระองค์ทรงรักสาวกจนถึงที่สุดยอมทำทุกอย่างได้ยอมแม้กระทั่งล้างเท้า สิ่งหนึ่งที่เรา ต้อง เอาชนะความท้าทายก็คือเราต้องก้าวข้ามก้าวข้ามความเป็นไปไม่ได้ เราคิดว่าฉันทำอย่างเงี้ยไม่ได้ ฉันล้างเท้าให้เธอไม่ได้ฉันยกโทษให้เธอไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องก้าวข้าม ความเป็นไปไม่ได้ เมื่อเราก้าวข้ามความเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะด้วยความถ่อมใจ ด้วยการยอม การล้างเท้าถึงจะเกิดขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้น เราถูกเรียกให้มาเป็นคนที่ล้างเท้านะครับ ประการต่อไปครับประการที่สอง เราขอบพระคุณ เพราะพระเจ้าทรงอยู่ในทุกการกระทำของเราทั้งหลาย เราเป็น caregiver นะครับ เราต้องขอบพระคุณเพราะว่าพระเจ้าทรงรับทุกการกระทำของเราด้วย พระคัมภีร์บอกว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ก็เหมือนกับทำกับเราด้วย ผมจำได้ว่าเคยพูดไปแล้วนะครับตอนที่ผมได้พระคัมภีร์ข้อนี้มาตอนนั้นผมยังเป็นคนที่ทำฟันเด็กอยู่นะ เป็นหมอฟันเด็กอยู่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับขอเล่าอีกซ้ำซ้ำอีกทีหนึ่ง อาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์ผมก็บอกว่าขอให้คุณดูนะว่าเด็กเล็กๆที่คุณทำฟันอยู่เนี่ยเป็นพระเยซูตัวน้อยๆ พอความคิดแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันเปลี่ยนทัศนคติของเราเลยนะ ว่าเรากำลังทำฟันให้องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ว่า ใช่ไหม เรากำลังล้างแผลเช็ดแผลเรากำลังตรวจคนไข้เรากำลังดูแลคนไข้ และคนนั้นน่ะเขาเป็นพระเยซูนะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อความพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า ถ้าเราทำอะไรกับคนที่เล็กน้อยที่สุด ก็เหมือนกับทำกับเราด้วยนี่คือพระเยซูตรัส เพราะฉะนั้นเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าพระองค์อยู่ที่นั่นครับ นะครับเราเคยเห็นภาพไหมครับภาพในสมัยประมาณสามสิบ สาม สามร้อยปีที่แล้วที่วาดว่าพระเยซูมาเยี่ยมผู้ป่วยกับเราชาวสาธารณสุขเคยเห็นไหมฮะ อยู่บนเตียงคนไข้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เราทำนะครับพระเจ้าทรงทราบหมด พระเจ้าทรงอยู่ในทุกๆการกระทำที่เราให้การดูแล เมื่อเราดูแลผู้ป่วยเราปลอบใจผู้ป่วยเราให้ยาผู้ป่วย พระเจ้าทรงเห็นและทรงอยู่ที่นั่นนั่นคือเหตุผลที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าได้ไหม ขอบพระคุณพระเจ้าได้เนอะ ว่าพระองค์ทรงรับ <coughs> ในสิ่งที่เราทำที่ดีที่สุด ประการสุดท้ายครับ เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ดูแลเช่นกัน พระองค์ทรงเป็น the great caregiver นะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่ยี่สิบเก้านะฮะบอกว่า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและ ผู้ที่ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้เขามีเรี่ยวแรงมาก พระเจ้าทรงหนุนจิตชูใจผู้ที่อ่อนเปลี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นผู้ดูแลเรา เราต้องมอบชีวิตของเราให้พระเจ้าดูแล นะครับ จิตใจที่พร้อม จิตใจที่พกพาความจริงใจนะครับ พกพาความปรารถนาดี พระเจ้าจะดูแลคนคนนั้นครับ พระเจ้าประทานกำลังแต่ผู้ที่เหนื่อยอ่อน ผู้ที่ไม่มีพลังไม่มีอ่อนแอนั้นไม่อ่อนแอนั้นพระเจ้าจะเพิ่มแรง ผมอยากจะบอกว่าหลายครั้งทีเดียวในฐานะที่เราเป็น caregiver นะครับเราลืมและดูแลตัวเอง เราลืมดูแลเราทำงานเหนื่อยมาก นะครับ แต่พระเจ้าไม่ลืมครับ พระเจ้าทรงรู้จักความเหน็ดเหนื่อยของเรา พระองค์ทรงสัมผัสและรับรู้ว่าเราเหนื่อย พระเจ้ารับรู้ว่าเราท้อ พระเจ้ารับรู้ว่า เรารู้สึก เรารู้สึกโดดเดี่ยว เหงามากเลย ในระหว่างวันที่ยาวนานแต่ผมจะ บอกเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้เราขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความท้อขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเหนื่อยขอบคุณพระเจ้าสำหรับความโดดเดี่ยวที่ฉันเจออยู่ความผิดหวังอะไรต่างๆที่ที่ทางลบอ่ะ กลับมาขอบคุณพระเจ้าใหม่ แล้วพระเจ้าจะให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างทางบวก การขอบพระคุณทำให้เรากลับมาเห็นพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าผู้ผู้ผู้ทรงเป็น caregiver ที่ยิ่งใหญ่ the great caregiver ที่ไม่เคยละทิ้งเราเลยและจะสามารถทำให้เราดูแลคนอื่นต่อไปได้เสริมกำลังเรี่ยวแรงเราเพราะพระเจ้าดูแลเราก่อนอยู่แล้ว นะครับ นั้นในทุกวันของการทำงานผมอยากหนุนใจนะครับว่าเมื่อหัวใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าจะเติมเต็มเราด้วยพลังและพระคุณกลับมานะครับ งานที่เคยเป็นภาระจะกลายเป็นการ การขอบคุณพระเจ้างานที่เคยเป็นภาระจะกลายเป็นการนมัสการพระเจ้างานที่เคยเป็นภาระจะกลายเป็นความชื่นชมยินดีได้ และทุกดูแลทุกๆการดูแลนะครับ ก็จะผ่านเครื่องมือตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือการอธิษฐาน การอ้อนวอนการภาวนา เพื่อที่อะไรครับเพื่อที่พระคัมภีร์บอกว่า Caregiver ที่ขอบพระคุณ คือผู้ที่พบพระเจ้าทุกครั้งที่ได้ดูแลคนอื่น นี่คือคำอธิษฐานของเรานะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ขอบพระคุณ นะครับเราจะได้พบพระเจ้าทุกครั้งในการดูแลคนอื่นเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำกับเขา ก็คือทำกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เมื่อเรา ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยหรือบุคคลที่เราเจอเนี่ย โอ้ เราจะเห็นพระเจ้าอยู่ในเหตุการณ์นั้นทุกอย่างทุกประการ ทุกทีเลยครับ นะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เป็น the great caregiver ซึ่งเป็นผู้ดูแลที่ยิ่งใหญ่ ขอโปรดประทาน ชีวิตและหัวใจแห่งการขอบพระคุณในเดือนแห่งการขอบพระคุณให้แก่พี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคน ให้ได้เห็นพระคุณยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในทุกห้องผู้ป่วย ในทุกห้องทำงาน ขอทรงเติมเต็มกำลังให้แก่ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยผู้ที่ท้อแท้ และโปรดประทานความหวังให้กับผู้ที่ต้องการผู้ที่อยู่ในภาวะที่ต้องการพระคุณความรักพระเจ้าพิเศษ เพื่อการรับใช้ของพวกเรานั้นจะเป็นการถวายเกียรติและเป็นการนำสิ่งที่ดีสู่ผู้ป่วยทุกห้องทุกคน ขอขอบคุณพระองค์ อธิษฐานภาวนาทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็น เรา พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรัก นั้นใหญ่หลวง เรียกพวงนาม กระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ทุชน คนราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ